สวัสดีค่ะ
พวกเรา6/7จะมาเห่เรือตอนเห่ชมเรือกระบวนค่ะ
พระเสด็จชะโดยแดนชลชะ ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย ห้าให้ กิ่งแก้วแพรวพรรณราย พายอ่อนยับจับงามงอน เฮ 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 นาวาชะ แน่นเป็นขนัดชะ ล้วนลูกสัตว์แสนยากร ห้าให้ เรือลิ่วทิวธงสลอน สาครลั่นคันคลื่นฟอง เฮ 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 เรือครุฑชะ หยุดนาคหิ้วชะ ลิ้วลอยมาพาพันผยอง ห้าให้ พลพายกายพายทอง ร้องโห่เหโห่เหมา เฮ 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 สรมุขชะ มุขสี่ด้านชะ เพียงพิมานผ่านเมฆา ห้าให้ ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร เฮ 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 สมัทชัยชะ ไกลกาบแก้วชะ แสงแวววับจับสาคร ห้าให้ เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังล่อนฟ้ามาแดนดิน เฮ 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 สุวรรณหงส์ชะ ทรงผู้ห้อยชะ งามชดช้อยลอยหลังสิน ห้าให้ เพียงหงส์ทรงพรอินทร์ สินลาดเลื่อนเดือนตาชม เฮ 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 เรือชัยชะ ไวว่องวิวชะ รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม ห้าให้ เสียงเส้าเล่าระดม ห่มท้ายเยินเดินคู่กัน เฮ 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 เฮ